กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะหรือพี่ฟอของน้องนั่นเองนะคะวันนี้นะพี่ฟออยากจะมาแต่งหน้าเนื่องจากว่าตอนนี้พี่ฟอยังมีกลิ่นอายหลังจากที่แบบว่ากลับมาจากพักผ่อนที่ลอนดอนใช่ไหมพี่ฟอเห็นฝรั่งที่เขาเดินเขาแต่งตัวแบบว่าเขาจัดเต็มมากอะแบบทำผมแต่งหน้าอะไรเงี้ยและพี่ฟอนะคะก็เลยอยากจะแต่งในสไตล์แบบเขาบ้างแต่แบบอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะคะเพราะว่าเบ้าหน้าไม่เหมือนพี่ฟอก็เลยจะมาแต่งหน้าสายฝอแต่เป็นแบบสายฝอแบบว่าน่ารักแบบแนวแบบแฟชั่นอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยพี่ฟอได้ลงมอยเจอร์อย่างเดียวนะเห็นไหม หลายคนทักว่าพี่ฟอนะเฮ้ยจริงๆมีกระมองใกล้ๆนะมีกระตรงแก้มเห็นปะซึ่งไม่ซีเรียสถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ยน่ารักนะจะบอกให้ฝรั่งจะบอกว่าเฮ้ย you มี freckle แบบ you น่ารักมากเลยแต่พอมาเมืองไทยแบบโอ้ยคนไทยจะบอกว่ามันดูกระดำกระด่างอ่ะพี่ฟอจะเริ่มต้นนะคะเนี่ยพี่ฟอได้ทามอยเจอไรเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ฟอจะทารองพื้นวันนี้นะคะรองพื้นที่พี่ฟอจะใช้เนี่ยพี่ฟอจะใช้ของ Beauty Rush พูดผิด Beauty Rush นะคะ DD ครีมที่มีสารกันแดดที่มีค่า SPF สูงถึง 50 นะคะ PA บวกบวกบวกและรุ่นนี้เป็นสูตรใหม่จะเป็นสูตรออร์แกนิกนะคะก็คือไม่มีสารกันบูดก็คือ paraben free นั่นเองพี่ฟอเนี่ยจริงๆพี่ฟอใช้แค่สีเดียวก็ได้แต่สีเขียวเนี่ยที่พี่ฟอหยิบมาเนี่ยคือในกรณีที่แบบน้องๆคนไหนที่แบบว่า มีแบบ
ฝ้ากระหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวนี้มันก็จะไปช่วยปรับสีให้มันแบบให้มันดูแบบว่าดู bright ขึ้นเพราะว่าชื่อเนี่ยเขาก็เขียนว่าเป็น green นะคะ Aura Look Color แบบเดี๋ยวพี่ฟอจะทาให้ดูเวลาทาสีเขียวมันเป็นไง
มันจะทำให้หน้ามันสว่างขึ้นอ่ะเนี่ยคือด้านที่ทาแล้วนะ เห็นนะ นี่ทาแค่ติ๊บเดียวนะแค่ปรับสภาพเฉยๆเห็นไหมคะ
แต่หมายความว่าถ้าคนไหนที่หน้าดีอยู่แล้วแบบว่าสีผิวหนูโอเคแล้วก็ใช้สีเดียวไปเลยก็ได้นะคะหรือจะใช้2สีผสมกันก็ได้พี่ฟอเห็นหลายๆท่านเนี่ยเวลาที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้2สีผสมกันไปเลยแต่ในพี่ฟอทาให้ดูก่อนว่ามันปรับสภาพผิวยังไง เหมือนเวลาที่เราใช้ corrector เห็นป่ะมันจะมีสีชมพูสีม่วงสีเขียวอะไรแบบเนี้ย
อันนี้เป็นแค่การปรับสภาพผิวหน้าเฉยๆนะ ต่อมานะคะพี่ฟอจะใช้นี่เลยตัวนี้จะเป็นสีหลักที่พี่ฟอจะใช้ตัวนี้จะเป็นสีเบอร์01นะคะสีเบจ01สีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเขาจะมีสีอีกสีหนึ่งสีเข้มกว่านี้ เดี๋ยวดูหน้าพี่ฟอนะคะ หน้าที่แบบว่านี่ยังไม่ทาพี่ฟอจะทาให้ดูข้างหนึ่งก่อน จริงๆอ่ะจะใช้แปรงในการ apply ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลเลย แต่พี่ฟอว่า Beauty Rush พี่ฟอใช้มือแล้วมันโอเคอ่ะ แล้วก็ texture ของเขาเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เบาหน้ามากนะคะไม่หนักหน้าหลักๆเนี่ยคือที่ใช้เนี่ยนะบอกเลยนะคือพี่ฟอใช้แล้วไม่แพ้นะคะเพราะว่าเขาบอกแล้วมันเป็นออร์แกนิกไม่ใส่สารกันบูด อ่ะให้ดูกันไปใกล้ๆเลย อันนี้นะคะเป็นด้านที่ทาเบอร์ 01 ไปแล้วนะคะ และอันนี้ก็เป็นด้านที่ยังไม่ได้ทาใดๆทั้งสิ้น เห็นไหมพี่ฟอร์มีกะ บอกแล้วถ้าในอนาคตนะคะเทรนตกกะมาเนี่ยอุ้ยพี่ฟอร์จะปลื้มปริ่มมาก แต่ในนะตอนนี้คนไทยเขาจะชอบอะไรที่หน้าแบบว่า เกาหลีเนียนๆขาวๆใสๆต่อมานะคะ เราจะทำการเขียนคิ้วกันพี่ฟอร์จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ Maybelline นะคะ ตัวนี้ คิ้วของพี่ฟอร์เนี่ย พี่ฟอร์เห็นฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะเขียนคิ้วแบบโก่งมากโก่งแบบบางคนโก่งนะแล้วก็แบบเหลี่ยมด้วยอ่ะพี่ฟอร์ที่บ้านบอกปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วเหลี่ยมแล้วหักมาอย่างนี้เลยอ่ะ
พี่ฟอขอแบบ เขียนไปตามรูปทรงคิ้วของพี่ฟอแล้วกันแต่จะพยายามทำให้ได้แบบได้มากที่สุดนะคะเพราะทรงคิ้วของพี่ฟอเนี่ยมันจะกึ่งกึ่งตรงๆกึ่งโค้งนิดๆไม่ถึงกับโค้งมาก
เพราะหน้าพี่ฟอร์ไม่ค่อยเข้ากับทรงคิ้วที่เป็นรูปโค้งๆอะค่ะ พอเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ พี่ฟอร์จะใช้อันนี้เลยอันนี้นะคะ เป็นของใหม่เหอะนะคะ เป็นของ KIKO เป็นไฮไลท์ที่แบบว่าใช้สำหรับทำให้เป็นการ contour ทรงคิ้วอะค่ะ พี่ฟอร์ก็จะแต้มไปที่ตรงใต้คิ้วนะคะ ให้คิ้วมันแบบมันได้รูปขึ้นมา มันแบบอันนี้มันใช้ง่ายไงจริงๆ ถ้าใครมีคอนซีลเลอร์จะใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ แต่พี่ฟอร์เฮ้อของใหม่ และ palette ที่เราจะใช้แต่งตาในวันนี้ก็คือ The Nudes ของ Maybelline New York ค่ะ พี่ฟอร์ก็จะทาสีออกวานิลานะคะ ไปให้ทั่วเปลือกตาก่อนเลย เป็นสีพื้นก่อนเพราะว่าเวลาที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ blend หรือเกลี่ย มันชอบเป็นคราบอะหลังๆอะพี่ฟอร์เลยว่าใช้อันนี้เป็นพื้นก่อนในการ ลงอายแชโดว์เนี่ยมันจะทำให้เราแบบดูเกลี่ยแล้วดูแบบสีไม่กระดำกระด่างอะไม่เป็นปรืด ต่อมานะคะ พี่ฟอร์ก็จะทำการใช้สีน้ำตาล เข้มเนี่ย ในการสร้างโครงเบ้าตาแต่วันนี้แบบแต่งตาง่ายไม่ยากหรอกพี่ฟอร์ว่านะ ละเลงเลยเริ่มจากน้อยนะคะ มาจนถึงตรงนี้เลย อย่างที่เราทำกันทุกครั้ง สีมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนี้เห็นไหมคะ เข้มมากพี่ฟอจะใช้ดินสอของ Urban Decay นะคะในการเขียนขอบตาล่าง มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมพอเขียนนี้ตาก็จะดุๆแล้วก็ใช้สีเมื่อกี้เนี่ยที่เรานะคะ สร้างโครงเบ้าตาเนี่ย ทับไปที่ขอบตาล่างอีกทีที่เราเขียนขอบตา แต่ตรงนี้พี่ฟอย้ำนะคะว่าค่อยๆทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวผงของอายแชโดว์เนี่ยมันจะเข้าไปในตาแล้วยิ่งถ้าใครที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมันจะทำให้ระคายเคืองตาค่ะ ตามันจะเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้สีดำเนี่ย ทำตรงนี้ตรงหัวนิดนึง และเรานะคะก็ใช้สีดำสีเดียวกันกับเมื่อกี้ ทำตรงหาง ให้ตรงหางมันมีมิติ พอมันได้แบบนี้นะคะเราก็จะเบนตรงนี้ก่อนนิดนึงเบนให้มันดูฟุ้งๆ มันก็เป็นอย่างนี้นะแล้วอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ เห็นไงตาพี่ฟอ ทะลุเป้าค่ะ ทีนี้เนี่ยพี่ฟอนะคะเราจะเป็นสายฝอแต่เป็นสายฝอแบบแฟชั่นที่พี่ฟอเห็นสาวๆที่ลอนดอนเนี่ยเขาเดินเนี่ยเขาจะบอกโอ้โห สีสันสดใสนะคะพี่ฟอจะใช้ ตัวนี้ค่ะอายแชโดว์นะคะสีเขียวเนี่ยของกิโกะนะ คือถ้าใครไม่มีก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องมาใช้ยี่ห้อเดียวกับพี่ฟอนะคะ พี่ฟอก็ถมตรงนี้ไป ปานถึงตรงนี้เลย แต่มันจะมีเคล็ดลับถ้าต้องการให้สีเขียวนะมันเห็น pigment ที่ชัดมากยิ่งขึ้นนะสามารถฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะที่แปรงแล้วก็มาจุ่มๆๆก็ได้นะคะในกรณีที่แบบว่าอยากให้มันแบบชัดเหลือเกินเนี่ย จากนั้นนะคะพี่ฟอก็ blend ให้มันเข้ากัน ตาเราก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะพี่ฟอขอใช้สีทองแต้มตรงหัวตานิดนึง จริงๆมันแทบไม่เห็นเลยดูดิ พี่ฟอไม่ต้องการให้มันแบบดูเขียวเป็นแมงทับจนมากเกินไป แค่นิดเดียวเองค่ะ แล้วเราก็ใช้สีที่มันแบบมี shimmer นิดนึงนะคะ ตรงนี้ให้ตามันดูแบบ มีประกายแบบ shimmer เบาๆพอ กรีดอายไลเนอร์ แล้วเราก็เขียน inliner นะคะด้วยดินสอเมื่อกี้ที่เราเขียนขอบตา ของ Urban Decay จากนั้นนะคะเราก็ทำการปัดมัสคาร่าเนี่ยพี่ฟอเคยบอกแล้วนะคะว่าพี่ฟอจะปัดแค่เป็นพิธีแบบจริงๆไม่ปัดก็ได้แล้วก็ปัดขนตาล่างเนี่ยสัก2รอบเพราะว่าขนตาล่างของพี่ฟอมันน้อยมากเลย เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดขนตาปลอมกันพี่ฟอบอกของคิสมันสวยมากเลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาที่หน้ากันต่อมาเนี่ยพี่ฟอบอกแล้วว่าถ้าใครที่ผิวแห้งแล้วใช้ตัว DD ครีมของ Beautelush ตัวเนี้ย ไม่จำเป็นต้องใช้แป้งก็ได้เพราะว่ามันคุมมันแล้วพี่ฟอมีความรู้สึกนะแต่พี่ฟออ่ะขอเซ็ตตรงแบบนิดนึงแบบกันแบบว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวหน้ามันพี่ฟอจะใช้นะคะนี่เลย Beautelush ของเขาเหมือนกันนะคะตัวนี้จะเป็น Smooth Matte Powder นะคะที่มีสารกันแดดที่มีค่า SPF สูงถึง 30 PA บวกบวกบวก3บวกค่ะเขาจะมีพับมาให้เห็นไหมแต่พี่ฟอจะไม่ใช้กับพับเพราะว่าหนูกลัวมันหนาพี่ฟอมีความรู้สึกว่าถ้าใช้กับพับแล้วเดี๋ยวแบบ มันจะปกปิดแน่นจนเกินไปอะค่ะพี่ฟอไม่ต้องการแบบอะไรที่แบบว่า สบายหน้าพออะพี่ฟอก็เลยใช้กับแปรงแล้วกันนะ ทาหน้าเราก็ทาคอได้ด้วยนะคะแต่พี่ฟอไม่ค่อยชอบทาคอเพราะว่าประหยัดค่ะเปล่าบางทีมันลืมไง Maybelline ที่ซื้อมาใหม่จากลอนดอนนะคะ พี่ฟอร์จะทำการ shading จมูกก่อน เราจะเป็นสายฝอนะคะ ดังตรงพุงค่ะ เพราะว่าจมูกแหมบไม่ได้ค่ะ ฝรั่งเขาจะแบบว่าพรึบอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้นะคะ ตรงที่เป็นสีขาวๆเนี่ยไอ้ไม่ใช่สีขาวสีแบบเนี่ยเป็นไฮไลท์เอา เฮ้ยมันใช้ดีว่ะ ตรงหน้าแก้ม ตรงนี้ เห็นนะมันจะไม่เข้มจนเกินไปดู เฮ้ยสวยว่ะสีสวยว่ะแล้วพี่ฟอจะบอกว่ามันไม่ร่วนด้วยอ่ะ ก็ เราพอหน้าพี่ฟอโอเคแล้วนะ มันมีมิติแล้วพี่ฟอจะทำการปัดแก้มกัน พี่ฟอจะใช้ของซุปเปอร์มัมนะคะ เบอร์ 07 เครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้ราคาแบบจับต้องได้ทุกตัวนะ พี่ฟอไม่ได้ใช้ของ high-end เลยนะ และทุกอย่างนะใช้ของราคากลางๆหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งตัวรองพื้นก็ 700-800 เนาะ คือไม่สูงจนเกินไปอ่ะ เซ็ตคิ้ว ขอเซตแบบเร็วๆหน่อย เดี๋ยวแสงหมดแล้วเนี่ยมันจะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ลิปสติก ตาเราเข้มแล้ว เราก็ไม่ควรจะแบบทาปากสีเข้มอะไรมากนะคะ พี่ฟอจะขอทาสีแบบอันนี้เป็นลิปของ KIKO พี่ฟอแบบตามหาลิปที่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยมานานแล้วนะคะ มันจะแบบว่า มันจะเป็น shimmer เนี่ย มันจะทาเดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะทาแบบสีอื่นแล้วก็เอาอันนี้มา top ข้างบนก็ได้ค่ะ และถ้าคนไหนนะคะ ต้องการให้ดูหน้ามีมิติเนี่ย เราสามารถใช้ไฮไลท์เจ้าตัวนี้ที่พี่ฟอใช้ไปเนี่ยแปรงที่เราให้มาลูค่าปัดไปตรงนี้นิดนึง ตรงคางหน่อยให้มันดูแบบมีประกาย หรือจะตรงนี้นิดนึงนิดนึงก็พอก็ได้เหมือนกันค่ะแทนพี่ฟอไปแปลงโฉมมาแล้วนะคะสำหรับ How to แต่งหน้าสายฝอนะคะ ที่พี่ฟอเนี่ยได้ไปเดินตามถนนแล้วพี่ฟอจะเห็นฝรั่งเขาจะชอบตัดผมแบบว่ามาเต๋อๆอ่ะบางคนก็ผมดำแบบดำสนิทเลยนะ บางคนก็แบบว่าสีชมพูสีแดงแล้วแบบม้าเต๋อๆแล้วก็จะมัดผมอ่ะพี่ฟออธิบายไม่ถูก แล้วก็เขาจะชอบทาปากแบบบางคนก็จะทาแบบซีดๆเลย บางคนก็จะแบบแดงแบบแดงมากแดงแปร๊ดนะคะ แต่อันเนี้ยพี่ฟออ่ะแต่งตาดุแล้วเห็นว่าพี่ฟอก็เลยแบบอยากจะ drop สีปากให้มันดูเบาลงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูแบบเยอะจนเกินไปเยอะทุกสิ่งเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ